เวลาเรานั่งหลับตาแล้วมันมืดๆมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าความมืดเป็นอุปสรรค และเป็นปรปักษ์กับใจของเรา เป็นปรากฏการณ์ธรรมดา ของโลกความมืดจริงๆแล้วก็คือสหายของเราเป็นเกลอกัน เป็นความมืดที่น่ารัก เป็นมิตรกัน กับจิตใจของเรา แล้วใจเราจะสบายไม่ต้องไปนั่งฮึดฮัดฮึดฮัดเพ่งขับไล่ความมืด เหมือนเราอยู่ห้องมืดๆพอเรายืนเฉยๆ ไม่ช้าสายตาก็จะคุ้นกับความมืด จากมืดมากมามืด มืดมิดมืดมากมืดมัว มืดสลัวสลัวก็ทั้งพอ เห็นวัตถุสิ่งของอะไรที่ อยู่ในห้องมืดๆนั้นได้โต๊ะตู้เตียงตั่ง แล้วก็มองเห็นสวิตช์อยู่ตรงไหน ไปกดสวิตช์ขับไล่ความมืดไปได้ มืดภายในเหมือนกันแหละ เราทำเฉยๆนะ ทำสบายๆนิ่งเฉยๆ มันก็จะมีอาการคล้ายๆกันอย่างนั้น แล้วเราก็จะค้นพบว่าความมืดจริงๆแล้วมันไม่มีเลย มันก็ค่อย จากมืดมากมามืดม่วง แล้วก็ไม่ค่อยจะมืด แล้วก็ฟ้าสางๆเดี๋ยวก็แจ้งจางปางกันไปเลย ทีนี้อีกข้อหนึ่งมักจะเป็นอุปสรรคกัน คือความเมื่อย ปะโถเราไม่ใช่เทวดาดิ บางคนเมื่อยนิดเดียวเลิก ถ้าเทวดาแต่ไม่ค่อยเมื่อย เรามนุษย์ธรรมดามันก็เมื่อย เมื่อยนี่แก้ไม่ยากหรอก ไม่เป็นอุปสรรคเลย เมื่อยก็ขยับก็แค่นั้นเอง ฟุ้ง จริงๆมันก็เป็นขบวนความคิด ที่มันจะต้องเก็บสะสมเอาไว้ในดวงจิตดวงใจของเรา ความคิด เป็นภาพมั่งเป็นเสียงมั่ง เป็นทั้งภาพทั้งเสียงมั่ง จากประสบการณ์ที่ ตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งเข้านอนเลยทำภารกิจการงานอะไร รวมทั้งไอ้เรื่องที่ผ่านๆมาแล้วนะมันถูกสะสมเอาไว้ อยู่ในใจ พอถึงเวลา เราทำหยุดทำนิ่ง มันก็ค่อยๆคลี่คลายออกมา ทำให้เราเห็นภาพมั่ง ได้ยินเสียงมั่ง เป็นเรื่องเป็นราวไปหรือทั้งภาพทั้งเสียงมั่ง จนกระทั่งมีความรู้สึกเบื่อหน่าย คิดว่ามันเป็นอุปสรรค จริงๆแล้วมันคู่กันนะความคิด กับดวงจิตเนี่ย มันคู่กันอยู่ตลอด อยู่ในน้ำก็คิดได้ ฟุ้งได้ ไปอยู่ในอวกาศโล่งๆก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ทั้งนั้น ที่ใดมีความคิดที่นั้นก็ฝึกจิตได้ ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลย ง่วง ก็ให้ปล่อยให้หลับ เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ให้ลืมตามันหนีไอ้สามอย่างนี้มันก็จะพ้นหรอก ง่วงก็ปล่อยให้มันหลับเพราะเราทำงานมันเหนื่อยๆนี่ นั่งไปมันเมื่อยเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็ เริ่มต้นว่ากันใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยุทธวิธี ไม่ช้าเดี๋ยวมันก็หมดไปเองแหละ ใจก็ค่อยๆใสค่อยๆละเอียด เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็นิ่ง เดี๋ยวก็ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน ความสว่างก็แจ้งขึ้นมา ในกลางความสว่างเราก็เห็น ที่มาของแสง แสงสว่างภายใน แล้วก็เห็นไปตามลำดับ ในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในตัวของเราซึ่งเป็นแผนผังของชีวิต เห็นไหมจ๊ะมันไม่ได้ยากอะไรเลย ความยากมันอยู่ที่ขี้เกียจ ตัวเดียวเท่านั้นแหละ ต้องขยันแล้วก็ทำให้มันถูกวิธี ถ้าทำอย่างนี้ได้เดี๋ยว เราสมความปรารถนา เขาก็มีมือสองมือเขาทำได้เราก็ต้องทำได้